ทุกคำพูดทุกการกระทำของพวกเราอ่ะนะ มัน มันมี มันมี ทั้งนิพพานมีทั้งความว่างมีทั้งอวิชชามีทั้ง
อืม
วิชชามีทั้ง อนัตตา มีทั้งสุญญตามีมีทุกอย่างแหละ
อืม ค่ะ
อยู่ในคำพูดเนี่ย
ค่ะ
สมมติมีคนมาว่าเรา สมมติสมมติคุณจะตามพูดขึ้นมาว่า บ้าเนี่ย บ้าเนี่ย
อืม
คำว่าบ้าคำพูด
อืม
ที่พระเจ้าบอกว่าทุกคำพูดเนี่ยนะทุกการกระทำเนี่ย มันคือธรรมะ ฉะนั้นถ้ามันเป็นธรรมะ มันจะต้องเป็นทั้ง โลกุตระก็ได้ เป็นโลกียะก็ได้ เป็นความว่างก็ได้เป็นความทุกข์ก็ได้เป็นความสุขก็ได้ คำว่าบ้าเนี่ยใช่ไหม
อืม
ถ้า มีคนเข้ามาชมคุณจะแตมว่า โอ้ยคุณจะแตมสวยนะอะไรเงี้ยนะสวยเขาชมมาสวยเงี้ยคุณจะแตมบอกว่าบ้า อุ้ยไม่ใช่สวยหรอก ทีทีเขาแต่งให้อ้าวอย่างนี้นะ อันนี้ อันนี้ก็คือ มันคำว่าบ้าที่พูดออกมามันก็แบบหนึ่งใช่ไหม
ใช่คนละความหมาย
เนี่ยมัน
อืม
สภาวะมันก็แบบหนึ่งละใช่ไหม อ่าถ้าเขาบอกว่าอ่าถ้าเกิดเขาพูดมาอีกแบบหนึ่งนะแล้วมีบอก มีคำว่าไอ้ด้วยนะ
อืม
ไอ้บ้าอะไรเงี้ยด่าด่าไปเลยถ้าเป็นคำด่าเงี้ยมันก็ไปอีกเรื่องหนึ่งเลยนะโทสะมันเป็นโทสะไปเลยถูกไหม
มันเวลาเวลาเมื่อก่อนโทสะมันจะไม่ได้บ้าอย่างเดียวมันจะมีอย่างอื่นมาแทรกด้วย
อ่า ฉะนั้น
อืม
สมมุติบัญญัติเนี่ยที่เราใช้กันอยู่ทุกวันเนี่ย
อืม
มันเป็นอะไรก็ได้
อืม
ถ้าเราปรุงว่าคำว่าบ้าเนี่ยเขาพูดมาแล้วมันดับ มันจบ
อืม
มันก็ว่างแล้วมันก็เป็น มันก็เป็นอนัตตาใช่ไหม
อืม
มันก็เป็นสุญญตามันก็ดับแล้วนิโรธเกิดแล้ว
ใช่ ค่ะ
พอนิโรธเกิดปั๊บมันก็แจ้ง
อ่าฮะ
แจ้งนิพพานแจ้งแล้วใช่ไหมล่ะ
ค่ะ
เนี่ยมันแค่เราปัญญาเราถึงหรือเปล่ากันเองกับทุกคำพูดที่มาสเตอร์พูดไปเนี่ยอะไรอย่างนะทุกคำพูดที่มาสเตอร์พูดไปเนี่ย
อืม
มันมาทั้งนั้นแหละ
ใช่
ถ้าเราปรุงให้มันได้ดีมันปรุงถูกกันนะ
ใช่ อืม
มันสามารถปรุงเข้าไปถึง นะ เข้าไปถึงโลกุตระได้หมดแหละ
อ่ะแล้วถ้าไม่ปรุงเลยล่ะมาสเตอร์
ซึ่ง
แล้วถ้ามันดับที่หูถ้ามันดับได้ยินสักแต่ว่าได้ยิน
ถ้าไม่ปรุงเลยก็ ก็ใช่ไง ก็ไม่ปรุงเลย
สักแต่ว่าได้ยินอย่างเงี้ยค่ะ
เออ ก็คือไม่ปรุงเลยแหละถูกแล้ว
อ่า
ก็ไม่ปรุงเลยไง
อ่า
ไม่ปรุงเลยนั่นแหละ
อ่า
คือตัวปัญญาที่เข้าใจว่าสักแต่ว่าได้ยิน
อ่า
สักแต่ว่ารู้ อันนั้นนะมันจะมันจะจบแล้วแต่ว่าก่อนที่จะ ก่อนที่คำว่าสัก สักแต่รู้สักแต่ว่าได้ยินเนี่ย เราต้องสั่งสมใช่ไหม
อืม
องค์ธรรมมันต้องเยอะแยะใช่ไหม รูปนามขันธ์ห้าความไม่เที่ยงอนัตตาต่างๆเราต้องเราต้องเข้าใจมันก่อนละ
อืม
แล้วมันรึบเข้ามาเนี่ยนะ ทุกคำพูดที่วึบเข้ามาปุ๊บอ๋อมันเป็นเช่นนั้นเองมาสเตอร์ก็พูดอ๋อมันเป็นอย่างนั้นเองใช่มันถูกต้องมันเป็นอย่างนั้นเนี่ย ปรุงกระปรุงถ้าไม่ถ้าเข้าใจแล้วก็ทุกคำพูดออกไปมันก็เป็นแต่เพียงเสียงที่ไปกระทบหู นะ วิญญาณทางหูรับความรู้สึกมาก็รู้สึกแต่ว่ามันมีเสียงเสียงเสียงออกไป
อืม
ถ้าทำได้อย่างนี้ก็ ก็ก็นิพพานแล้ว นะ
อืม
ที่จริงแล้วมันง่ายๆนะ การที่เราจะ เห็นสภาวะของความว่างเห็นสภาวะของสุญญตานะถ้า เห็นสุญญตาเนี่ยถึงสุญญตาเนี่ย
อืม
ก็เข้าถึงนิพพานเนี่ย เพราะว่านิพพานอยู่กับเราตลอดเวลาสุญญตาอยู่กับเราตลอดเวลา แต่ที่เขา สอนกันแบบเลี้ยงไข่กันมานานมันเราต้องตัดเราไม่เอาแล้ว เราให้รู้เลยว่าเนี่ยมันมันเป็นอย่างเงี้ย พุทธเจ้าท่านก็สอนแบบเนี้ยใช่ไหม แล้วมันจะเป็นยังไงอ่ะมันมันเป็นอย่างอื่นไปไม่ได้อ่ะมันก็ ก็ง่ายๆอย่างนี้แหละ มันจะไปยากตรงไหนอ่ะใช่ไหมล่ะ รู้ซื่อๆอ่ะเออรู้ซื่อๆใช่ไหม